เอ๊ะกว่าไปถึงบาวีกับน้องแนมหมูผึงนะเออนี่นี่นี่กูเหน่งโรตีย่านตาขาวเลย พอดีอีปรึกษาหิดนึงว่าหวังเนี้ยนะเขาวันเออขายอะไรเขาเรียกขายอ่านม นมนมตรวจนั้นที่เขาไม่ใจเทือนเออนั่นแหละทีนี้อ่ากูเหน่งว่า กูเหน่งงั้นอีอีอี อีขายโรตีกันอะไรแบบนั้นโรตีตบมันแต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องใส่เสื้อน้อยงั้นเราทีนี้ อ่ากูเหน่งมีปรึกษาเลยว่าอืมถ้ากูเหน่งทำมันดีไหมอ่ะอ๋อ อืมคิดว่าลูกค้าอีอีอีมากหรือว่าลูกค้าอีจูน นาบ่าววีนาไม่รู้นาหนนั่นนั่นในหมูผงนา ทีนี้แล้วแล้วตอนตบมันลองลองนึกเลยตอนตบตามไม่เชื่อ ว่าว่ามันเป็นยังไงนั่นเลยตอนตบนะ พอตอนตบมัน อืม ของเขาเต้านี้ก็เต็ดเต็ดนี่นะคุณเองเป็นโรตีตบมันคิดเลยแต่เวลาควัดกันโอ้ยรอยเอฟเฟกกันคิดเลยต่ออืม ขนาดนี้ไม่รู้พอได้ไหมนะเอาเครื่องมาปิดนะนะ ไม่รู้ว่า อีกายดีหรือว่าคนลูกกาจูนพ้นนี่ตอนนี้เรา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 คิดว่าโอ้ตอนตบมัน น้องในมือน้องในหมูผมก็ว่ากูหนึ่งโรตีอืม ตบแรงงั้นตบสะเทือนถึงถึงแผ่นดินนั้นคิดแล้วแต่ทีนี้พอ no bra ไม่ใจยกตรงงั้นไม่ใจเจ้าหน่อย อืมคิดถึงอะไรอ่ะอืม กูหนึ่งคิดถึงตัวเองนะคิดว่าไอ้เจ้าละก็ ตอนตบโรตีนั้น มันตบมันต้องใช้แรงมันต้องใช้เอฟเฟกต์คิดแล้วนี่นี่นี่ ปกวัดวัดวัดเด็ดนะ โอ้จะตบปั๊บแล้วนะเฮ้ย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 มันเตือนเฮ้ย ทีนี้มันจะเอาอยู่ไหมหรือว่ามันเหมือนถุงจาถุงจาที่ว่าเราใช้สำหรับชงจายังคิดจังหวะนั้นเลยไม่รู้ว่า ก็อีชอบหรือไม่ชอบอะไรปะนี้อืมจะดังหรือว่าจะดับก็ไม่รู้เลยนาบ่าววีนาตบตบตบ โอ้คิดแล้วตา ไม่รู้จะออกความคิดเห็นเตียวว่ามันอีดังหรือมันอีดับมันนะอืม นะในหมู่พึงนะเออนะบ่าววีนะเออ